3 เข็มทิศป้องกันชีวิตหลงทางด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ในวันที่โลกหมุนไวและเต็มไปด้วยทางแยกมากมาย จนเราเริ่มหลงทางในความทุกข์ หากสังเกตให้ดี เรามีเข็มทิศ3ประการจากพระพุทธเจ้าคอยชี้ทาง ประการแรกก็คือ ศีล เปรียบเหมือนเส้นขอบถนนที่คอยเตือนไม่ให้เราล่วงหล่นลงไปในเหวแห่งความผิด ประการต่อมาก็คือสมาธิ เปรียบเหมือนแสงไฟหน้ารถที่ทำให้จิตใจตั้งมั่นและมองเห็นทางข้างหน้าอย่างชัดเจน แม้ในคืนที่มืดมิด และสุดท้ายคือปัญญา เปรียบเหมือนแผนที่นำทางที่ทำให้เรารู้ความจริงว่า ทุกอุปสรรคที่เราเจอเป็นเพียงโลกธรรม8ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เมื่อคุณมีเข็มทิศทั้ง3นี้ติดตัวไว้ ไม่ว่าชีวิตจะเจอกับพายุหรือแรงนินทาที่ถาโถมเข้ามาเพียงใด จิตใจของคุณจะยังคงเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง มุ่งสู่ความสงบและความเบาสบายดั่งขนนกในทุกวัน ธรรมะก่อนนอนเติมพลังจิต สวัสดีครับ